اثنين ثلاثة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله.
Alam, peace be upon you.
Peace be upon you too.
How are you today?
I'm fine. I'm great.
Fine. Apa khabar?
Kabar baik.
Khabar baik. ภาษาจีนน่ะเขาถามอะไรจีนอาจารย์ภาษาจีนเป็นไหมนี่เห่า
你好。
นี่เห่ามากภาษาจีนคืออะไรสวัสดีนี่ฮะ
你好。
นี่เห่าอ๋อแล้วเวลาทดตอบอ่ะ
ก็จะตอบไง
ไม่รู้สิ
ก็ถ้าสมมติถ้าสมมติเจอกับอาจารย์ก็แค่你好老师แล้วก็อาจารย์แค่บอกว่า你好เฉย
เออ อ๋อ โอเคเอาอธิบายดิสุเราะห์นี่สุเราะห์อะไรยังไง
ๆนี่
อืมว่ามา
สุเราะห์สุเราะห์เอ่อสุเราะห์กาฟีเป็นสุเราะห์ที่สิบแปดของอัลกุรอาน
เออ เออ
เอ่อเป็นบัญญัติมักกียะห์
เออ
มีทั้งหมดเอ่อหนึ่งร้อยสิบอายะห์
อืม
เอ่อยกเว้นเอ่ออายะที่สามสิบแปดและหนึ่งร้อยเอ้ยและแปดสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบหนึ่งเป็นบัญญัติมะดานียะห์
อืม อืม อืม
เอ่อสุเราะห์นี้เนี่ยกล่าวถึงเหตุการณ์ที่สำคัญด้วยกันสามเรื่อง
อืม อืม สามเรื่อง
คือเรื่องของชาวถ้ำ
อืมชาวถ้ำภาษาอาหรับว่าไง
อัลกะฮฟี
กาฟีแบบถ้ำถ้าเช้าอ่ะ
ชาว
คือ
อัศฮาบุลกะฮ์
อัศฮาบูแปลว่ามาจากว่าซอฮาบัตนั่นเลยอ่าอ่าอะไรงั้น
อ่าซึ่งเอ่อชาวถ้ำเนี่ยได้
อืม
ชาวถ้ำเนี่ยได้หนีเข้าไปอยู่ในถ้ำ
โอ้เขาหนีไปในถ้ำนะอ่าเขาคิดว่าเขานอนนอนกี่วันกี่คืนน่ะ
เขาคิดว่านอนหนึ่งคืน
อ๋อนอนแป๊บเดียวเองแต่ความเป็นจริงเป็นยังไงลูก
เอ่อนอนสามร้อยเก้าปี
สามร้อยเก้าปีสามร้อยเก้าปีซาลาซาตุมีอะวะติสอะวะซิดนะอะไรอะไรนะแล้วเพิ่มอีกเก้าใช่ไหมอ่าแล้วเขาว่าอะไรอีก
เอ่อแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องของนบีมูซากับ
ครับ อืม
นบีคอยเดต
อืม
ก็คือนบีก็คือนบีมูซาเนี่ยติดตามนบีคอยเดต
เออ
แต่ว่าเอ่อสิ่งที่แล้วก็ท่านได้ท่านได้สงสัยว่าท่านนบีคอยเดตกระทำสิ่งที่ท่านกระทำนั้นกระทำไปทำไม
อืม อืม เออ
แต่ท่านนบีคอยเดตนั้นบอกแล้วว่าท่านห้ามสงสัย
เออ ห้ามสงสัยห้ามถามกี่ครั้งอะ
อ่าสามครั้ง
สามครั้งใช่ไหมทั้งสามครั้งอ่ะนบีบอกเลขเออก็ได้บอกแล้วว่าอย่าถามบอกแล้วมึงไม่เออเขาเรียกนะนบีมูซาไม่อดทนแน่นอนอ่าเอ้ามีอะไรอีกลูก
แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของซุลกอรไน
ครับ
เอ่อเขาเนี่ยเป็น
อืม
เขาเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ว่ามี
อืม อืม
มีความเข้มแข็งแล้วก็ตักวา
อืมแล้วสองคนนี้มาทำไมนี่สองคนนี้มันจะพูดอะไรบ้างนี่เอาว่าเออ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 สองคนนี้มาทำไมพูดอะไรเอาพูดว่าเอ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 อเออจะพูดอะไรนี่ฮะให้มันยืนเฉยๆเป็นฉากโอเคเอา